สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้หลักสูตรวันที่ 7-8 เมษายน 55 นะครับ เป็นไงครับบรรยากาศกันเองดีไหมครับ
กันเองมากค่ะ
เอง
เรียน 3 คนเอง
สุดๆ <laughs> อาทิตย์นี้คนเที่ยวเยอะมันมาเรียนน้อยนะครับ ตอนแรกก่อนมาเรียนนะฮะวิเคราะห์สินค้าเป็นไหม
ไม่เป็น
เห็นสองสาวนี่พูดเลยครับก่อนวันแรกนี่ไม่รู้
รู้เรื่องอะไรเลย
จะขายอะไรใช่ป่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้วิเคราะห์เป็นยัง
เริ่มเป็นแล้วค่ะ
เริ่มหาของเริ่มเห็นของที่น่าสนใจยัง
ใช่
แล้วลงลึกข้อมูลคู่แข่งได้ไหม
ได้
การลงลึกข้อมูลคู่แข่งเนี่ยรู้เขารู้เราดีมีชัยไปกว่าครึ่งป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงไหมสำคัญไหมครับการลงลึกข้อมูลคู่แข่งสำคัญมากแล้วเราก็สามารถลงลึกข้อมูลคู่แข่งของเราได้ป่ะ
ได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากลัวเจ้าเก่าไหม
ไม่แล้ว
แล้วเราสามารถจัดโปรอะไรให้ดีกว่าเจ้าเก่าได้ป่ะ
ได้
จริงไหมแล้วมันการจัดโปรให้ดีกับเจ้าเก่านี่ยากป่ะ
ไม่ยากค่ะ
เราได้ตัดราคาเขาไหม
ก็
ตัดราคาป่ะไม่ได้ตัดนะ
ไม่ได้ตัด
ถูกป่ะเพราะการตัดราคาคือการทำลายตลาดป่ะ
ใช่
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เน้นกลยุทธ์การตัดราคานะครับที่นี่ถูกป่ะ นะครับดังๆนิดนึงนะครับ ทำรูปเร็วครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจมาก
ถูกใจมาก
โอ้วันนี้มากมาก <laughs> บางคลาสมากวันนี้มากมากเป็นไงมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์มากช่วย
มีประโยชน์ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นไงครับทำรูปทีเป็นไง
ประหยัด
ก็นาน
นาน
พอผมบอกให้ทำ10รูปนี่คิดว่าถ้าเกิดไม่รู้รูปเร็วเนี่ย10รูปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เกือบครึ่งชั่วโมง
ถ้ารูปละ5 นาทีอ่ะตีประมาณ5 นาทีก็เกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมง
ใช่
ถูกป่ะแต่พอตอนนี้เป็นทำรูปเร็วแล้ว10รูปใช้เวลาประมาณ
ไม่ถึง5 นาที
อืม
จริงป่ะเพราะฉะนั้นมีประโยชน์ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์หรือแบบเราชอบถ่ายรูปมาทำรูปเร็วได้ป่ะ
ได้
ได้หมด
ได้
แคตตาล็อกครับทำยากไหมครับ
ไม่ยาก
แต่ไม่ยาก
คิดว่าแคตตาล็อกมีประโยชน์ไหมครับ
มีประโยชน์
มีประโยชน์
มีเยอะไหมครับ
เยอะ
มาก
คิดว่าแคตตาล็อกนี่มันคล้ายๆกับอาติว่าป่ะ คล้ายๆกันป่ะ
คล้ายกัน
present สินค้าแต่ถามว่าแคตตาล็อกของเราเนี่ยดีกว่าอาติว่าไหมครับ
ๆใช่
ดีกว่า
เสียเงินไหม
เพราะว่า
ไม่เสีย
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไร
สามารถ present รูปได้มากกว่าแอปว่า
คืออาติว่ากับแคตตาล็อกมันก็คือการ present สินค้าถูกป่ะความหมายของแคตตาล็อกคือ present สินค้าแล้วถ้าเรา present สินค้าดีๆเนี่ยมันเพิ่มยอดขายเราได้ป่ะ
ได้
ได้
นะครับ นิดนึงเรื่องการเอาใจลูกค้า ซึ่งเป็นที่มาของการให้คะแนน feedback เราเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้เราหลุด limit เร็วป่ะ เรื่องหลุด limit เร็วขึ้น หรือ ขายของไปสักพักนึงเนี่ยขายของเท่ากันแต่คะแนนเท่ากันไหมครับ
ไม่
feedback การขายของเท่ากันแต่จะได้คะแนนเท่ากันไหมแต่ละคน
ไม่
อาจจะไม่ถูกป่ะ ขายคนนึงขายได้100ใน A อีกคนนึงใน B ขายได้100แต่คะแนนเท่ากันป่ะ ไม่เท่า มือใหม่อย่างเราเนี่ยเราอยากให้คะแนนขึ้นเร็วที่สุดป่ะ
ได้
ยิ่งคะแนน feedback เยอะนี่ยิ่งขายของ ebay ง่ายป่ะ
ง่
ขอพูดนิดนึงครับหลักสูตรจริงๆแล้วของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราเน้นที่ ebay ไหม ประเด็นหลักเลยอะ
ไม่เน้นขายของ
ดังๆนิดนึง
เน้นขายของให้ต่างชาติ
ประเด็นคือเราขายให้ฝรั่ง
ฝรั่ง
ให้ต่างชาติ
ขายคนไทยซื้อมา10บาทกำไรกี่บาทครับ ถ้าซื้อมา10บาทขายคนไทยได้กำไรเท่าไหร่ดีครับ
อีกอันสัก5 บาท
15บาท <laughs> ขายฝรั่งซื้อมา10บาทของผมซื้อมา5บาท ขายได้เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ซื้อมา50ขายได้เท่าไหร่
100 กว่าบาท
200
200
สอง
200
เออ200 กว่า
ของผมซื้อมา50ขายได้600ไม่ใช่เหรอ
เท่าไหร่อะ
ครึ่งโหลได้10 เหรียญ
อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นโหลนึงก็20เหรียญ ต้นทุนซื้อมาโหลละ50ใช่ป่ะ กำไรกี่เท่า แต่ถ้าขายคนไทยครับซื้อมา50ขายได้60 <laughs> จริงป่ะเพราะฉะนั้นเป็นเราคือขายของให้กับฝรั่ง
ต่างชาติ
แต่บังเอิญว่า ebay คือเว็บไซต์อันดับหนึ่ง ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดคุณมีไอเดีย คุณสามารถไปสมัครเว็บอื่นได้ไหม
ได้
ได้
แล้วเหมือนไปเปิดสาขา2 3 4ได้ป่ะ
ได้
ได้
ก็คือเปิดมันทุกที่แหละ จริงป่ะเพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าให้เราจับจุดให้ได้ว่าฝรั่งต้องการอะไรถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถามนิดนึงครับจบคลาสแล้ว ถ้าเกิดดูคลิปมาจะรู้ความพึงพอใจของคลาสเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมาเรียนประมาณวันครึ่ง2วันเนี่ยได้ประมาณเนี่ยคิดว่าหลักสูตรที่แท้จริงที่ว่าคุณยอมจ่ายคุณว่าได้เท่านี้ยอมจ่าย คิดว่าประมาณเท่าไหร่ดี คือรู้ว่าเรียนได้เท่านี้ ที่จ่ายไป 2,000 2 คน 1,700 อย่างเงี้ย คิดว่าประมาณราคาเท่าไหร่ที่แบบรู้ว่าเท่านี้ก็ยอมจ่ายคิดว่าประมาณราคาที่เหมาะสม ไล่กันไปเลย
3,000 อัพ
คนนั้นให้ 3,000 อัพ
อืมประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
3,000 อัพเหมือนกันหมดนะครับ นิดนึงก่อนจบ ระบบการติดตามลูกศิษย์ เราตามไปดูถึงหน้าจอคอมกันเลยปะครับ
ใช่
ใช่
นะครับก็ระหว่างเรียนก็มีทำให้ดูแล้วเนอะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรผมก็สามารถตามไปดูได้ไหม
ได้
ได้
นะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
เสียงเบาไปนิดนึงนะครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ